อุ้ยเพิ่งได้17 บาทเองนะครับเพื่อนนะ มา คูณ12ไปดิ96 บาทแล้วบึ้มอีกดอกนี้276นะครับเริ่มมาพัดมาสวยคูณ14ไปไอ้เชี่ย560ไอ้เชี่ยไหลไปจริงๆครับทีแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเคได้แบบนี้ก็สวยเลยนะครับเพื่อนนะ โอเค932 บาทนะฮะ มา 7K 14 บาทนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง SK นะครับทุกคนเอาวันนี้ผมก็ได้อยู่ที่ตัวเกมนะครับ Lucky Neko นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นในทุน100 บาทแล้วกันนะครับมาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่านะครับวันนี้และจังหวะนี้เปิดแรกใน bet 1 บาท เชี่ยไม่เข้าอ่ะลอง bet 10 บาทลองดูดิทุกคน มา เฮ้ยเจมาอยู่ทุกคนสวยคูณ2ไปเบิ่มโอ้โห2 บาทนะครับแล้วคิวมาอีกสวย8 บาทไปแล้วนะครับแล้ว scatter ลงมาทุกคนไอ้เชี่ยสวยจัดเลย มาดิครับ โอ้ย เพิ่งได้17 บาทเองนะครับเพื่อนนะ มา คูณ12ไปดิ96 บาทแล้วบึ้มอีกดอกนี้276นะครับเริ่มมาพัดมาสวยคูณ14ไปไอ้เชี่ย560ไอ้เชี่ยไหลไปจริงๆครับทีแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเคได้แบบนี้ก็สวยเลยนะครับเพื่อนนะ โอเค932 บาทนะฮะ มา 7K 14 บาทนะครับท่านผู้ชม20โอ้โหสวย60ไม่ไหลนะครับเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอเคก็จบกันมาแล้วนะครับฟรีเกมแรกนะครับก็ได้มัน 1,013 บาทนะครับ ก็ได้อยู่นะครับทีแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ มาเพิ่ม bet กันเลยแล้วกันนะครับ bet 30 บาทไปเลยนะครับ เฮ้ยทำไมไม่เข้าเลยวะเพื่อนแล้วจังหวะนี้ free game ลงไม่ลงลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยแล้วกันนะครับที่10 free spin นะครับ ไปกันอีกรอบเลยแล้วกันนะครับ มา โอ้เปิดแรกก็ไม่เข้าซะแล้วนะครับเปิดที่2ก็ยังเงียบนะครับ เฮ้ยแล้วดอกนี้ครึ่งจออยู่ทุกคนคูณ12ไป252บาทแล้วแมวมาอีกสวยดีครับแบบนี้อู้816บาทครับเพื่อน ก็มาดีครับ สวยเลยนะครับ มา 1,068 บาทนะครับเพื่อนนะ โบะไปสวย 1,152 นะครับแล้วมาอีก 1,920 นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ สวยจัดเลยนะครับท่านผู้ชม เหลือตั้ง5 spin นะครับเพื่อนนะ อุ้ย 3,200 นะครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับ โอ้โหจบฟรีเกมเราเลิกเลยดีไหมวะเพื่อนเลิกเลยดีไหมนะครับ <laughs> แม่คุ้มจริงวันนี้ 6,000 เข้าไปแล้วนะครับ สำหรับใครนะที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ มา เหลือ4 free spin ขออะไรแบบ combo หน่อยเพื่อน สวย48 บาทนะครับ ยาวไป เคด้วยไปบึ้ม480ทุกคน A โอ้โห A แถวแรกไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปกันต่ออีกสักนิดเลยแล้วกันนะครับ มา บึ้มโอ้โห441แล้วไหลต่อโคมไฟสวย594นะครับ โอเคเอาอีกแล้วนะครับ โอ้โหเลิกเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับทุนเพียง100นะครับปั้นมา 7,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โห ผมอีก 1,035 นะครับเพื่อนโอเคผมเลิกเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็อย่าลืม สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ